แม่เป็นคนรับจ้างทำงานรายวันทำงานก่อสร้างลำบากมากครับคือในชีวิตผมไม่เคยเห็นพ่อแม่มีเงินติดตัวเลยได้เงินมาก็หมดผมเข้าใจแหละเพราะว่าคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้สังคมของการทำงานบริษัทครับมันจะมีสังคมเพื่อนแสงสีเสียงตกเย็นมาเนี่ยก็ต้องตั้งวงละแม่โทรมาลูกโอนเงินให้แม่หน่อยตอนนั้นไม่มีตังค์เลยนะทั้งที่เงินเดือนเพิ่งออกแฟนนะครับตอนนั้นก็คบกันเกิดแบบไตวายเฉียบพลันเลยต้องรักษาต้องใช้เงินฟอกตอนนั้นรู้สึกเครียดครับ คนรับจ้างทำงานรายวันทำงานก่อสร้างลำบากมากครับเลี้ยงลูกด้วยกัน4คนกับรายได้ที่เป็นรายวันมันน้อยมากอยากกินอะไรก็ไม่ได้กินพอถึงช่วงหนึ่งที่ผมเดือดร้อนเรื่องการเงินหรืออะไรเนี่ยพ่อแม่ไม่มีเลยครับไม่มีติดตัวเลยครับก็ต้องไปเบิกเถ้าแก่ล่วงหน้าบ้างคือในชีวิตผมไม่เคยเห็นพ่อแม่มีเงินติดตัวเลยได้ถ้าผมโตขึ้นเนี่ยผมไม่อยากเป็นเหมือนพ่อแม่ผมอยากรวยผมแรกเนี่ยไปมาลูกโอนเงินให้แม่หน่อยตอนนั้นไม่มีตังค์เลยนะทั้งที่เอ๊ะทำไมเราดูแลพ่อแม่ไม่ได้เริ่มคิดแล้วครับต้องหาอะไรทำเพิ่ม มันจะมีเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมผมก็เอาลูกชิ้นเอาไส้กรอกเนี่ยไปขายตลาดนัดรายได้มันดีรู้สึกเห็นโอกาสรายได้มันมากขึ้นกว่าเดิมตอนนั้นด้วยวิกฤตด้วยแฟนเราด้วยหลายๆอย่างมันมาพร้อมกันเลยเรื่องค่าใช้จ่ายแฟนนะครับตอนนั้นก็คบกันเกิดแบบไตวายเฉียบพลันเลยต้องรักษาต้องใช้เงินฟอกตอนนั้นรู้สึกเครียดครับด้วยฐานไม่เป็นไรเราจะไม่ทิ้งเธอแล้วก็บอกแม่ยายแม่ยายไม่ต้องห่วงนะผมไม่ทิ้งลูกสาวแม่แน่นอนทางแม่ก็สู้ เป็นบ้านไม้เลาะไม้ออกเราก็ไปขายก็หยิบยืมญาติด้วยนอกระบบด้วยเอามาหมดครับทุกอย่างที่มันเป็นโอกาสในการหยิบยืมแม่ได้เงินมาส่วนหนึ่งเราก็หามาส่วนหนึ่งก็ได้มาผ่าตัด คือเราก็ขยันนะเราสู้นะแต่เรารู้ว่าพรุ่งนี้ไม่มีตังค์ฟอกไตไม่มีตังค์ลงของขายลูกชิ้นค่างวดรถ3งวดทุกอย่างมันไปทางไหนไม่ได้แล้วอะหลังพิงฝาผมเรียกว่าโปรเจกต์ปลดหนี้บริษัทอินดีมครับคือมันเป็นธุรกิจออนไลน์ยุคใหม่มันเป็นแพลตฟอร์มครับเปิดรับโอกาสให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินมีปัญหาเรื่องรายได้เข้ามาสร้างรายได้ฟังรอบแรกนะผมนึกว่าผมฝัน <laughs> เหมือนเจอแสงสว่างต้องบอกว่าธุรกิจแบบนี้ในออนไลน์เนี่ยผมเจอบ่อยนะครับผมเจอแล้วผมไม่เคยคิดจะทำด้วยเพราะว่าผมกลัวโดนหลอกเป็นโอกาสเพราะเรามั่นใจว่านี่คือธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราโดยทำควบคู่กับค้าขายได้เพราะอินดีมทำออนไลน์ได้ผมคือหนึ่งแพลตฟอร์มของอินดีมทางบริษัทเขามีสินค้าของเขาอยู่แล้วแล้วก็จะมีสินค้า partner เช่นสินค้า SME OTOP ของไทยเรานี่แหละครับที่มาร่วมเป็น partner กับคุณก้องนะครับแล้วก็มีสินค้า Lazada Shopee Central ก็เอามาอยู่ในพันล้านนะดังนั้นเราช้อปปิ้งซื้อกินซื้อใช้ในระบบก็เกิดรายได้กลับมาหาเรามีค่าคอมมิชชั่นแบ่งให้เราเราไม่ต้องส่งของเองไม่ต้องแพ็คไม่ต้องสต็อกไม่ต้องไปจ้างลูกน้องอย่างที่เข้ามาเนี่ยปลดหนี้นะครับบางคนน่ะทำงานประจำมาเป็น10 ปี20 ปีก็ลาออกจากงานประจำมาอยู่ในอินดี้แล้วก็มองเห็นโอกาสขอข้อมูลเข้ามานะครับเปิดใจให้กับตัวเองนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมเจอโอกาสได้ผมก็เชื่อว่าพี่ก็คงได้เจอโอกาสเหมือนผมครับ